สวัสดีครับ อยู่กับผม MONKEY D ART วันนี้เราอยู่กับเกม Five Nights at Freddy's โฟร์ ก็เป็นเกมที่ผมอยากเล่นมานานแล้ว และวันนี้เป็นโอกาสอันดีที่ผมจะได้ลองเล่นมัน เป็นเกมที่เล่นกับหูฟังของเราและการฟังเสียง มาดูกันว่าผมเนี่ยจะใช้เวลากี่คลิปในการที่จะเล่นทั้งหมดผ่าน เริ่มที่คืนแรกกันเลยดีกว่า ซื้อมาสดๆร้อนๆซื้อได้ใน Play Store นะครับ ขอบอกเลยนะครับว่าไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อน ขอเปิดหูฟังแบบดังสุดๆนายต้องการทำอะไรในเวลานี้ ห้องมันถูกล็อกอยู่มาใหม่อีกครั้งนะ ไม่ต้องกลัว ฉันอยู่ข้างๆคุณมาในใหม่ในวันพรุ่งนี้นะ คืนแรก Double tap here to run ต้องกดสองครั้ง ขอลองระบบก่อนนะครับ คำเตือน ไฟคุณถ้าคุณได้ยินเสียงอะไรเนี่ย คุณต้องรีบปิดประตูและกดค้างด้วยนะ แต่ถ้าไม่ไม่ชัวร์คือเช็คด้วยไฟฉาย Tap here to turn เพื่อกลับไปที่เก่า อุ้ยเหี้ย Double tap อันนี้น่าจะสอนก่อนนะครับ ยังไม่น่ามานะ คืนแรกไม่น่ามีอะไร Double tap here to run ไปที่ประกด double เพื่อไปที่ประตูเดี๋ยวก่อนนะอ๋อต้อง double เดี๋ยวนะมันต้องเล่นมือไวต้องไวด้วยนะคืนแรกไม่น่ามีอะไรนะ น่าจะสอนก่อนเนาะขวามาวะซ้ายปะ เฮ้ย เสียว เหมือนเสียงมาซ้ายปะ จริงๆนะ บอกว่ามันเริ่มเอาจริงแล้วนะ เฮ้ย โอ้โห โอ้ย ตกใจ คืนแรกก็แพ้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน คือเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมเช็คดูคือแบบ เอ้ย น่าจะไปแล้วมั้ง ไม่ใช่ feeling การดูกับ feeling การเล่นเองเนี่ยมันต่างกันเลย ไม่ไม่ยอมเล่นใหม่เว้ย เอาไปกินต้องกด connect แล้ว เมื่อกี้โทรศัพท์พุ่งเลยครับ ตกกระจาย เดี๋ยวใครที่เป็น jump scare เดี๋ยวผมลงเวลาไปให้ใน YouTube นะครับ ไม่น่ามีอะไรนะ น่าจะต้องรอตีสาม หักนิ้วกัน เลือดไม่เดินเมื่อกี้ ไอตัวหลังยังไม่มีเลย ไม่น่ามี ไอตัวดำยังไม่มาต้องรอตีสามก่อนนะ ยังไม่น่ามีอะไรครับ เดี๋ยวเราตีสามก่อน โอ้ย มา มาตีสามแล้ว ซ้าย อุ้ย อะไรวะ มาครับ ไอตัวดำนั้นมาแล้วนะ เสียววะ เสียงมันเป็นอย่างเงี้ย ลองฟังดูนะ เฮ้ย ซ้ายมา มา ชัวร์ หนึ่งสองสาม โอ้ผมว่ามันชัวร์แล้วทำไมยังเปิดประตูอีกวะ โอ้ ทำไม มาครับ ซ้ายมา ขวาเหรอ คือมันเล่นกับเสียงมากเลยหูฟังเรากากไปปะวะ ไม่หรอก โอ้ ผ่านแล้วคืนแรก ก็เดี๋ยวขอตัด part ก่อนครับ เดี๋ยวผมเล่นต่อนะ จบ อี พี แรก โอ้ย ฉันรู้ว่าเธอก็ต้องมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมรับฟังกัน แล้วเจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ